สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการซื้อแล้วก็วิธีการ Register ของตัว Zenith.win คือตัวนี้เนาะ ก็คือตัวรันตัวนี้ Zenith ซึ่งข้อดีของตัวนี้คือที่ผมไปลองมาด้วยตัวเองเนาะก็จะเจอว่าคือมันไม่ล็อก Hardware ID ก็คือมันสามารถแชร์กับเพื่อนได้ ซึ่งถ้าคุณซื้อคนเดียวเนี่ย คุณสามารถที่จะแบ่งปัน User กับ Password ได้ ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดอยากจะซื้อเนาะ แล้วก็มาที่เว็บ Royx ก่อน โอเค แล้วก็มา Royx แล้วก็ไปที่ Store ไปที่ Exploiter แล้วก็จะเจอเลื่อนลงมาล่างสุดก็จะเจอตัวรัน Zenith 7 วันครับ คือเราก็กดไปที่ดูสินค้า แล้วก็กดซื้อสินค้าเลย แล้วจากซื้อสินค้านะครับ ก็มาที่ประวัติการสั่งซื้อ จากประวัติการสั่งซื้อเสร็จก็จะมีตรงนี้คำว่าข้อมูล แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาที่เว็บ zenith.win นี่ zenith.win เราก็จะมาที่ตัว register เราก็จะใส่ตัวอีเมลกับ password แล้วก็ตัว username แล้วก็ license key ไอที่ข้อมูลที่เราได้มาตรงเนี้ยให้มาใส่ที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครเลย พอกดสมัครเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาที่หน้านี้ นี่ก็จะมาที่หน้านี้ ผมเซฟก่อน โอเค นี่อาจารย์ก็จะบอกว่า เอ้ย เราหมดอายุวันไหน วันที่เท่าไหร่ แล้วสำหรับคนที่อยากที่จะต่ออายุนะ ก็มากดที่ตรงนี้ manage subscription แล้วเราก็จะใส่ license key เหมือนกับตอนแรกที่เราซื้อมาเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็เข้ามานะครับ แล้วก็กด ถ้าเกิดคนที่เข้าเสร็จแล้ว แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ ตัวนี้นะ ตัวนี้ อันนี้แหละ แล้วกดดาวน์โหลดมา แล้วจากนั้นกดโหลดปุ๊บ แล้วมันก็จะให้ขึ้นใส่ user password แล้วคุณก็ใส่ user password ที่สมัครไปในตอนแรกที่ผมบอกให้สมัครในเว็บนะ แค่นั้นแหละครับ ก็จะเข้ามา UI นี้ได้แหละอ๋อแล้วก็สำหรับใครที่งงว่า Auto IQ หาไงนะครับ ก็เขียนแบบ Auto IQ Auto Attach นี่ Auto Attach นี่ แล้วก็กดเลือกได้ Skip Version Check Delay เท่าไหร่ แล้วสำหรับคนที่หาตัว Auto IQ เนาะ ก็จะอยู่ในนี้ กดไปที่ Open File Explorer มันก็จะขึ้นมาให้นะครับว่า เอ้ย นี่ Zenith ก็จะขึ้นมาหมดเลยว่า Workspace Script PI นี่ ซึ่งเป็นตัวรันที่ใช้ง่ายมาก ๆ เลย แถมแชร์กับเพื่อนได้ด้วยนะ